สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาสอนการใช้งานของ แอป MoviePro นะครับ มาดูการใช้งาน เกี่ยวกับ การปรับโฟกัส ของ movie pro นะครับ เข้าแอป นะครับ ก็ การส่วนของการปรับโฟกัสของ movie pro จะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงมุมซ้ายล่าง ตรงนี้ นะครับ กดขึ้นมา กดขึ้นมาแล้วก็จะเห็น เห็นเป็นหน้าต่างขึ้นมานะครับ ก็มีอยู่สามปุ่ม ปุ่มแรกนี่ก็คือ auto auto นี่ก็คือ อ การปรับโฟกัสจะ เป็นอัตโนมัติครับ ถ้าอยู่ใกล้ก็จะ ถ้าอยู่ใกล้กล้อง ก็จะมีการปรับโฟกัส ให้ชัดอัตโนมัติ ถ้าอยู่ไกลก็จะเป็นการปรับ ให้ชัดอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ ลองดูได้ นะครับ อีกแบบนึงก็คือแบบล็อก แบบล็อกนี่คือ โฟกัสจะไม่ถูกปรับอัตโนมัติ แต่จะถูกเปลี่ยนตามการกด การกดแท็บที่หน้าจอ นะครับ สมมติเราอยากให้แก้วชัด เราก็แท็บ กดมันก็จะชัด แต่อยากให้วัตถุที่อยู่ไกลชัด แล้วก็แตะได้ ก็จะไปโฟกัสวัตถุที่อยู่ไกล นะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือ manual manual นี่จะเหมือนกล้องในกล้องพวก ดี เอส แอล อาร์ ใหญ่ๆต่างๆ ก็คือเราสามารถปรับระดับของโฟกัสได้ตามใจเลย ก็จะมีตั้งแต่หนึ่งจนถึง ศูนย์ ก็คือใกล้กล้องมากที่สุด เราก็สามารถปรับได้เหมือนกล้องใหญ่เลย นะครับ ตามนี้ครับเรื่องของการปรับโฟกัสกล้อง